เนินสาม งามล้ำประเพณี มีดีวัดเก่า คู่เผ่าภูไทย พักผ่อนหย่อนใจ หนองแวงใหญ่เชิดชู มีศูนย์เรียนรู้คู่ตำบลนะครับ ก็เป็นคำขวัญของหมู่บ้านเรานะครับที่เราได้มาอยู่นี่นะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้า แล้วก็เรียนท่านนายก ทั้งสองท่าน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมในงานบวงสรวงองค์ปู่ ปริจิตรในครั้งนี้นะครับ ครั้งที่สอง นะครับ ตั้งแต่ ลุงพลมาอยู่ที่นี่ วันแรกนะครับ เราก็มีทั้งผู้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังเชื่อมั่น เพราะผมยังติดตามข่าว มาตลอดนะครับ พอดีผมมาแต่ ไถนาวันนั้นท่านก็โทรไปนะครับ ผมก็ประสานงานประชุมนะครับ ชาวบ้านจำปาดงนะครับ ทั้งสองหมู่ก็ ยอมรับให้ลุงพลนะครับ เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดทั้งจำปาดงจำปาดงเหนือทั้งสองหมู่บ้าน นะครับ แล้วคราวนี้
เทียนอะ
ท่านก็ เราก็ยินดีต้อนรับนะครับ จนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับปีที่แล้วโรงแรมก็เต็ม ที่ก็ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ อัปเดต ขยาย เศรษฐกิจขึ้นนะครับ ที่ก็ มีผู้มาอยู่จำปาดง มีผู้มาซื้อที่ก็เยอะนะครับ เพราะว่าอยากอยู่ใกล้ลุงพลป้าแตนนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นปีที่สองในการ บวงสรวงองค์ปู่ปริจิตรนะครับว่า ขอบคุณนะครับ ยูทูบเบอร์ทุกช่อง FC ทุกท่านที่อยู่ ต่างจังหวัดและก็อยู่ทั่วโลกนะครับ ซึ่งบางท่านผมก็ไม่รู้จัก เขาก็ว่า ผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เหมานะครับ ก็ยินดีนะครับก็ ชื่นใจนะครับที่มีคนได้รู้จัก ชาวบ้านจำปาแล้วก็ ตัวผมมากขึ้นนะครับ ก็ ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ นครจำปานะครับผม
ครับเสียงปรบมือนะครับดังๆนะครับเป็นใคร นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ ผมนะครับจึงอยาก ผู้นำอีกท่านหนึ่งนะครับที่ขึ้นมาพูดคุยสักนิดหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับได้พูดคำนะครับของที่นี่ นะครับขอเรียนเชิญครับ
ครับก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็จำปาดงหมู่5หมู่6นะครับ FC ทุกท่านนะครับ YouTube ทุกช่องนะครับลุงพลป้าแตน นะครับนายกพงพาหลานเศรษฐานะครับ นายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำนะครับก็มาร่วมเป็นประธานในงานก็ว่าได้นะครับวันนี้นะครับก็ วันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มปิติยินดีมากเลยนะครับที่ ได้เห็นในงาน พี่น้อง ชาว FC แล้วก็ทั่วโลกนะครับที่ช่วยลุงพลป้าแตนนะครับสนับสนุนงานในครั้งนี้นะเป็นงาน นิมิตหมายมงคล ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 10 นะครับวันนี้ก็เป็นวัน บวงสรวงใหญ่นะครับองค์ปู่ปริจิตรนะครับก็ชาวจำปาดงหมู่ 5 หมู่ 6 ก็ดีใจมากไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ ผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดเนาะก็บางคนก็ผู้ใหญ่เทิดผู้ใหญ่เหมาอยู่อย่างนี้แหละนะครับเนาะก็จะสงสัยก็ไม่ใครเป็นใครนะครับส่วนผมก็จำปาดงหมู่ 5 นะครับก็ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์กุลวิเศษนะครับ ชื่อเต็มๆแล้วก็ส่วนมากก็จะจำชื่อเล่นนะครับผู้ใหญ่เทิดผู้ใหญ่เหมาครับส่วนผู้ใหญ่เหมาแล้วก็ ผู้ใหญ่ยุทธศักดิ์คุณมีนะครับศักดิ์กับศักดิ์นะครับมันก็จะอาจสับสนสักหน่อยแต่บางทีผมก็ยังอาจจะเลี้ยนพันกันเลยนะครับ <laughs> นะครับก็วันนี้นะครับก็ เห็นพี่น้องที่มาร่วมเป็นประธาน ในงานทุกท่านทุกคนเป็นส่วนร่วมนะครับเป็นวันนี้ขึ้นมานะครับผมก็ดีใจนะครับวันนี้ก็เป็นพรองค์ปู่ปริจิตรนะครับทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่าได้แล้วก็ สมความมุ่งมั่นปรารถนาไปก็หลายท่านหลายคนนะครับวันนี้ก็อีกวัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ดีใจไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็ออกมางานก็เรียบร้อยดีนะครับมีทีมงานที่วางแผนเหมือนกับคุณพี่อนุวัฒน์นะครับแล้วก็หลายท่านหลายคนที่ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ทุกท่านทุกคนก็ขอขอบคุณคณะกรรมการลุงพลป้าแตนทีมงาน YouTube ทุกช่องนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอ มอบหมายกับคุณพี่อนุวัฒน์นะครับคำนี้ครับขอขอบคุณครับ
ครับนี่เป็นผู้นำท้องถิ่นอีกท่านหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับเราจะเริ่ม นะครับตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกสัก นะครับครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับที่จะเข้าสู่พิธี นะครับผมเองนะครับก็พูดคุยกับท่านมานะครับได้ระยะหนึ่งนะครับ ถ่ายนะครับกับทุกท่านกับพี่น้อง FC นะครับทุกคนที่ร่วมกันเดินทางมา นะครับ FC นะครับที่ยังเดินอยู่นะครับ เรามีรู้สึกจะมีอาหารอยู่นะครับรับประทานนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่นะครับชุดชลบ นะครับได้มีภารกิจนะครับแล้วจริงๆวันนี้ท่านไม่สบายจริงๆ นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ นะครับทุกท่านครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ดูนะครับพิธีบวงสรวงนะครับก่อนที่จะมีพิธีบวงสรวงผมแจ้งทุกท่านคร่าวๆก่อนนะครับว่านะครับเดี๋ยวจะมีนะครับป้าแตน นะครับมาลำนะครับ ลำอวยพรลำขอพรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ให้ท่านได้ชมก่อนนะครับแล้วก็จะมีพิธีนะครับทางพราหมณ์ นะครับหลังจบจากพิธีทางพราหมณ์ เราก็จะมีนักแสดงอีกหลายท่านด้วยกันนะครับนักแสดงต้องบอกว่ามีนักแสดงระดับโลกนะครับมาแสดงในวันนี้ด้วย
ก็ชมบรรยากาศกันนะครับ FC นะครับนะ
นะครับใครเก็บนาฬิกาได้นะครับในห้องน้ำ
เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันนะครับ จะ เข้าพิธีพราหมณ์นะครับ อัญเชิญนะครับ เทพรักษ์นะครับนะ ก็ พิธีบวงสรวงพญานาคทั้ง8ตนนะครับพญานาคบริวารขององค์ปู่ปาริจิตนะครับนะ ก็ขอบคุณ FC มากนะครับเดี๋ยวเรา ไปชมกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
นะครับช่วงต่อไปนี้